มีลูกค้าเจ้าหนึ่งค่ะเขาเป็นร้านแก๊ส เขาเป็นร้านแก๊สแล้วเขาจ้างพนักงานไปส่งแก๊สค่ะอาจารย์
เขาเป็นร้านแก๊สแล้วเขาจ้างพนักงานมาส่งแก๊สก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ250 บาทต่อวัน
อืม
ค่ะ250 บาทต่อวันทำงานค่ะทุกวันเลย30 วัน นะคะอาจจะทำงาน26 วันอ่ะ26คูณ250ค่ะอาจารย์มโน6,500 บาทต่อเดือน
6,500 บาทต่อเดือนนี้ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ ต่อเดือน
6,500 บาทต่อเดือน แต่ถามว่าพนักงานส่งแก๊สคนนี้เขาเป็นลูกจ้างเราไหมคะ
เป็น
เป็นเพราะเขาเป็นลูกจ้างรายวัน
เอออันครับใช่
ทีนี้ก็เลยก็ขึ้นประกันสังคมให้เขาปกตินั่นแหละเพราะกลัว
อืม
ที่จะโดนประกันสังคมเนี่ยติดตามนะคะเพราะว่าเวลาเข้าประกันสังคมเนี่ยจะหักจากลูกจ้าง5%อันนี้อัตราปกติก่อนนะไม่ใช่ช่วงโควิดเนาะ ก็ ประกันสังคม5%ค่ะแล้วก็นายจ้างอีก5%รวมเป็น10%
ครับ
นะคะก็ดำเนินการพวกนี้ถูกปกติเลยแต่ปรากฏว่าค่ะ
อืม
บริษัทแก๊สแห่งนี้ค่ะ โดนประกันสังคมเข้าตรวจกับกฎหมายแรงงานค่ะ
อืม
คือ
ไม่ได้ยื่นประกันสังคม
นำ ยื่นค่ะแต่ยื่นไม่ถูกต้องกับบางไม่ได้ยื่นนะคะเพราะว่ามันมีระบบ Big Data ตรวจสอบอยู่ สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะก็คืออะไรคะ
อืม
ฐานเงินเดือนค่ะ เขาเรียกว่า ฐานเงินเดือนเนี่ย ต่ำกว่ากฎหมายแรงงานกำหนด
อืมเข้าไปให้เขาวันละ250เนี่ย
เพราะกฎหมายแรงงาน
250คูณกี่เดือนเมื่อกี้กี่วันนะ
เดือน26ค่ะ
26 วัน คุณให้น้อยกว่า300 บาทเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยโดนปรับค่ะอาจารย์เสียไปเยอะเลยหลายคน
คือในด้านของกรมสรรพากร พนักงานคุณเนี่ยคุณไม่ต้องไปยื่นหักภาษีให้จ่ายภงดหนึ่งเขาเลยเพราะว่ารายได้เขาต่ำแต่คุณไปโดนเรื่องของนี่ฮะประกันสังคมคุณจ่ายค่าแรงเขาต่ำแล้วก็คุณก็
มาก ค่ะ ประกันสังคม ค่ะ ไปโดนกฎหมายแรงงานอีกนะคะเอาเปรียบลูกจ้างนะคะโดนเยอะเลยนะคะดังนั้นไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการจะโฟกัสแค่เพียงเรื่องของบัญชีกับภาษีเท่านั้นนะ
อืม อืม ใช่ใช่
เรื่องนี้นะคะคุณก็ต้องรู้ด้วยว่า
เรื่องนี้ก็ทำให้คุณมีโอกาสเสียเงินพอๆกับสรรพากรด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่